ให้เสียงภาคโดย มิสเตอร์เจสซี่ เจ อาร์ ทีม ฆาตกรรมบางครั้งใช้เวลาไม่กี่วินาที ครั้งอื่นๆใช้เวลาไม่กี่นาที ฆาตกรรมใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมง แต่ การฆาตกรรมครั้งนี้ใช้เวลาเป็นปี มันเริ่มเป็นความรำคาญตั้งแต่ เออ กูเป็นเนี่ยวะ กูรอมึงเออเออเออและมันได้เริ่มเป็นภัยอันตราย เฮ้ยไอ้มึงมาจากบ้านกูมึงเป็นใครมึงเป็นควายอะไรเนี่ยโอ้ย ตอนนี้แจ็คเดอะบัฟเฟิลกำลังทำงานขายออริโอเพื่อชีวิตครอบครัวของเขา มันมีคนบ้าคนหนึ่งมาไล่ตามผมทั้งคืนเขาเขาก็มาในบ้านของผมผมต้องการรถมารับผมตอนนี้เลยนะ เออแบบว่ามันมัน พูดไปก็ดูไม่เชื่อแต่ว่ามันมันใช้ช้อนมันมันใช้ช้อนใช้ช้อนใช้ช้อนเอาฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ย อีห่าลากเฮ้ย เฮียเออเออเออความนี้ไม่เฮียเลยเขาแปลกมากเพราะเขาไล่ที่ผมด้วยช้อนและเขาเข้าไปได้ทุกที่ที่ผมไป แบบว่า
คุณบอกว่าช้อนเหรอ
ผมเพียงแค่ต้องการชีวิตของผมกลับมาอ้าวไอ้เฮียนี่ อีห่านี่
คุณต้องไปหาหมอแล้วเหรอแจ็ค
เงามันออกไป ขอโทษนะจิ๊กผมต้องตรวจดูว่าคุณไม่ได้ไปแช่น้ำหมักว่าเชง กูจะทำอย่างนั้นได้ยังไงมึงดูนี่ ห้าแถว
แต่คุณต้องมีหลักฐานนะแจ็ค
เอาเอาอีเหี้ยเฮ้ย กล้องซัมซุงถ่ายไหมเอ้ย เออ เอา ไอ้เหี้ยเอ้ยมีดสปาร์ตาจากหลวงพ่อแจมออกไปมึงออกไป ออกไม่ออกเลยนี่มิดน้ำสุดซอย เออ เออ กูกูขอโทษ กูแบบว่ากูกูกู เออ เออเออเฮ้ย เฮ้ย ผมเดินทางมาหนึ่งหมื่นกิโลผมจะจ่ายคุณเท่าไหร่ก็ได้ขอแค่บอกคุณบอกว่าสิ่งเนี้ยมันคืออะไร
มันเป็นเครื่องหมายของชีดอนซาจี ไม่มีอะไรจะหยุดชีดอนซาจีได้ มันจะไม่มีวันหยุดนี่มันจะไม่หยุด มันจะไม่หยุดจนกว่าคุณจะ ตาย
ไม่ยิงยิงแม่งยิงเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่สัตว์ยิงดึงยิงซ้ำซ้ำอีเหี้ยนี่นี่เอาอ้าย
ยังไงก็ข้ามไม่ได้ ข้ามไม่ได้ มันจะตามคุณไปทุกขอบโลก ทุกที่ที่คุณไป
ตามกูมานี่ วิ่งตาม แม่ จ๋า
คุณจะทำอย่างไรในเมื่อ คุณไม่สามารถหนีได้ คุณไม่สามารถหยุดมันได้ คุณไม่สามารถ ฆ่ามันได้ มันจะหาคุณจนเจอ มันจะไล่ล่าคุณ มันจะไล่ตีคุณ ด้วยช้อน อีกครั้งและอีกครั้ง และอีกครั้ง อีกครั้ง และก็อีกครั้ง ย้ำอีกครั้ง อีกครั้ง ตีอีกครั้งอีกครั้ง อีกครั้งและอีกครั้ง อีกครั้งและอีกครั้ง อีกครั้งและอีกครั้งอีกครั้งและอีกครั้ง อีกครั้งและอีกครั้ง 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 อีกครั้งและอีกครั้งอีกครั้งและอีกครั้ง อีกครั้งโอ้และอีกครั้งอีกครั้งและอีกครั้ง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 และอีกครั้ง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 และอีกครั้งอีกครั้งอีกครั้งและอีกครั้งอีกครั้งอีกครั้งและอีกครั้งอีกครั้งอีกครั้ง อีกครั้งอีกครั้งและอีกครั้งอีกครั้ง อีกครั้ง ช้อนสายฟ้าฟาดที่ตีไปด้วยความโกรธความมุ่งมั่น ความโหด ตาและศีรษะของคุณจะต้องแตกเป็นสิ่งเสียง มันจะตีจนกว่ามันจะรู้สึกพองพอใจ จนทำให้คุณสูญเสียความเป็นคนเลยทีเดียว
กูถ่ายเซ็นเซอร์มึงเซ็นเซอร์ไอ้กูเอ้ยโอ้โหโอ้ยตีตีเลยเออเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าโอ้ยกูยอมแล้วกูยอมแล้วเออ เออ เออถึงเข้าถึงสวงเขามาเลยไอ้ผีช้อนหัวครวย มึงต้องตายด้วยนี่สว่านจากหลวงพ่อวัดประคำทอง ใหญ่เอ้ยเอ้ย หำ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  มึงยังตามกูมา แม่จ๋า เด็ก ปืนสมัยดีกูยังบูอยู่แถววัดประคำทองมึงต้องตายด้วยมือกูนะ นี่ กูนี่แหละพ่อเอกตัวจริงนี่นี่ นี่ แบกวุธสงครามเต็มหลังเต็มเจ็ดเก้า เอ้ยแปดแปดนี่มึงไปมึงหลบไป นี่ เฮ้ย นี่ นี่ มันอยู่ไหนวะกูนี่แหละทหารลาบตัวจริงเอ้ยเอาไอ้เหี้ยนี่ เอา บาซูก้าจาก สำเพ็ง พร้อมเสิร์ฟมึงละ มึงเตรียมตัว มีนี่เอ้ย น้ำหมัก ระเบิดน้ำหมักเอ้ย เอ้ย
ใช้เวลาในการถ่ายทำตั้งห้าทวีปถึงสิบสองปี
ปืนใหญ่จาก เอา เหี้ย โอ้ย เอาอี
ซึ่งใช้เวลาทำงานเก้าชั่วโมง
เหนื่อยเออ เออ เออ
และนี่เป็นการฆาตกรรมที่โหดเหี้ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ที่เคยมีมาเลยทีเดียว
อย่าทำฉันเลย ฉัน ผิด ที่ได้เออ แต่ กำลังจะต้องร้องไห้เออ อย่าทิ้งกันไปได้ไหม ฉันคง แต่ โลกคงอยู่ไม่ไหวนาทีที่ไม่เหลือเธอคนที่รักที่สุดเออ เออ เออ ต้องได้รักษาเมื่อเออ เออ เออเออ ช้อน ช้อน คุณรอดแหละ
ไอ้เฮียนี่ ไอ้เฮีย ว้าย
คุณสามารถทนการโจมตีสองหมื่นครั้งต่อหนึ่งช้อนได้หรือไม่
คุณสามารถทนการโจมตีสองหมื่นครั้งต่อหนึ่งช้อนได้หรือไม่
และเรากำลังเข้าฉายที่โรงภาพยนตร์ใกล้บ้านเมืองคุณความรักทั้งหัวใจ
และเรากำลังเข้าฉายที่โรงภาพยนตร์ใกล้บ้านเมืองคุณ